หาเห็ดเดี๋ยวอ๋อ
สวัสดียามเช้าๆจ้ะวันนี้ ออก็จะไปหาเห็ดกับแม่จ้ะตะวันขึ้นงามงาม
ก็
เราก็รถปิกอัพคันหนึ่งไปนาแล้ว
ไปหาเห็ด
เองไปตามกันเถอะงั้นป่าไหนเนาะตอนนี้เราก็เข้าป่ากันแล้วจ้ะดินแห้งแห้ง
โอ้ยเป็นแห่งโอ้ย
ตอนมีเห็ด
นี่เหนียนใหญ่
<laughs> ดอกใหญ่
นี่
ตอนมีเห็ด
ตามมาดูเถอะ
แม่ก็ไม่มา ตอนนี้ดินแห้งจ้ะ
เก็บไปเด้อ
เก็บไปได้
ถากยากันนี่
ไม่ต้องท้าละเก็บตามแม่นั่นแหละ
ถ้าคนมากๆจะทานให้ถ้าถากตีนนี่เนาะ
ใช่
เสียงรถมาเลย
แห้ง รถเครื่องเขา
เออตาดีกันแม่ตาพึมหมดเลยนี่
นี่
มองไม่เห็นหรอก ก้อนใหญ่เลย
โอ้ คิดว่าดอกเดียว
เนี่ยมึงไม่เห็นไอ้ก้อนนี่
เห็นไม่เห็นเห็นแต่ดอกหน่อย
เออ <laughs> แม่เห็น
นี่ คิดว่า มันไม่โตเพราะว่ามันอะไร มันแห้ง
มันฝนหยุดเนาะ
ฝนทิ้งช่วงเหรอ
ถากเละมึงได้ชาอะไรทำเถอะเนาะ ทำความสะอาด ได้เท่าไรก็เอา
แล้วก็ มาหลาเขาละ
เสียงรถมาแล้ว ว้ายหนาวสั่น
นะ
อ๋อ มึงมีของปัดเนาะ ไป โอ้มึงมาดอกสวยแม่มาดอกหมูสวยป่ะ
<laughs>
ตอนมึงมาน่ะอยากได้กันแม่อยากเก็บว่ะ
เอาเจ้าของไม่วางเนาะ
ไหนดอกตอนนี้ดอกหนึ่งเองเหี่ยวมาแล้ว นอนเลยดอกโต
คนเหี่ยวเหี่ยวเก็บดอกเหี่ยว
มีอีกไหม
นั่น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 เห็นหรือยังมันบานนั่น เห็นหรือยังเดินมา
ไม่เห็นดอกมันแดงขึ้นใบไม้วะ
เดินมาว่า นู่นเดินมานู่น
ไหน
นู่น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 เออ
เออเห็นอยู่อันนี้
เห็นอยู่ คนเหี่ยวเหี่ยวเก็บอะไรเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
ถาก กันนี่แหละเนาะสะอาดดีเนาะ
ชาจังมันเถอะไม่มีใครมาแย่งดอก
ถากออกมาเถอะ มีใครมาแย่งหรอก
แค่เหี่ยวเหี่ยว
เขาไปป่าอื่นกันหมดแล้ว
ก็ไปนู่นเพิ่นเย็นนั่นน่ะนี่น่ะ
นี่นี่นี่เนาะ นี่
นะ สองดอกสามดอกตรงไหน
เอามาเยอะกันเลย
ฮะ
เอามาเยอะกัน
อะไรแต่แม่แล้ว
เอ้าถากพริก
ดูดอกขี้เหร่กัน
เอาทาง สันถาก
ยายหนาก็ได้ ไหน นี่เนี่ยดอกงามๆทั้งนี้
อยากได้เต็มตะกร้าเต็มเข่ง
อยากได้เต็มตะกร้าเต็มเข่งนู่นเข้าไป ทางในนู่นจะเห็นเจอทางนี้ก็เจอซ้ายมือ
เจอไหม อ้าวหนึ่งดอก
หนึ่งดอก
ตาดีใช่ปะ
เราไล่สดมาก่อนแล้วเนาะก็เลย มาทำคลิปเน็ตมันไม่แรงจ้ะนู่นดอกงามเกินนี่มา
เตรียมจะออก
นี่แต่งามๆเลย
เตรียมจะออกไปแล้ว
เตรียมจะหนีแล้วเพราะว่าไม่ได้เนาะ
มาไม่ได้ เขาเดินมาซบป่าเลยเนาะ ไหนลูกไหนโอ้ยหมากัดตูดหมากัดตูด
นี่ ดอกใหญ่เห็นไหม นี่ดอกวันนี้ก็จะดี
นี่แหละ
นี่
นักกิโลดี
สวยสาใจ
จับมานักตึงเนาะ
นี่อีกดอกหนึ่ง ทางไหน
ไหนไม่เห็นมีเอง
นี่ นี่สองดอก
แต่ก่อนเห็นมีเห็ดคงเห็ดขมนะมันมีไม่ได้ยังไงเนาะ
มันเป็นเชื่อมันนะ
มาก็ยูคานะ
เกือบเหยียบเลย
อุอุอุแน่นเถอะวะเอามีดแหย่ก่อน มันติดกอยาวเลยมันแน่น สวยไงเนาะ
โอ้ยอย่ายกขึ้นมาว่ะ คนอยู่จิ้มอยู่ก็มือยกขึ้นมาบังกล้อง
มันงอกหลังคน
ป่าอนุรักษ์
งอกหลัง
ไม่ค่อยได้เลยจ้ะ เงียบเงียบ แห้งแห้ง นี่มาตรงนี้มานี่ โอ้ย ตะคุบตะขาอีกเลย
ไหน
นี่
เห็นบ่อยๆมาได้เลยเนาะ
เห็นกลุ่มใหญ่ๆมันนะ
นานเห็นทีหนึ่ง
ตัก4-5 ดอก ตอนนี้ก็แยกก็ยายหนามา เพราะว่า มาลัดทั้งหน้าให้ยายหนาเดินเข้าป่า เอารถมาอีกหม่องหนึ่ง แห้งๆแต่ก็สวยอ๋อเดินมาเจอเห็ดตะปู เห็ดดอกใหญ่ นี่จ้ะลักษณะเห็ดตะปูก็เป็นอย่างนี้ นี่ เห็นไหม เหมือนเห็ดฟินแลนด์กันจ้ะเห็ดตะปูเนาะ เหมือนแต่ฟินแลนด์มันจะมีขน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  กลมๆ กลมๆ
มันก็น่าจะไปสอยมดแดงเจอนี่
ไปสวน บอกว่าเจอแถบนี้แหละ
อ๋อ
มาป่าใหม่แล้วจ้ะยายหนาก็นั่งเขี่ยเนาะ เห็นว่าเจอดอกหนึ่ง ยัง เฮ็ดแม่ ไข่แล้วว่าเฮ็ด นี่เหลืองๆนี่ เฮ็ด เฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไรอ่ะ
เฮ็ดอะไรไม่รู้กันอีก
เออนะ <laughs> เธอเลย
เฮ็ดเหลืองดีกันเนาะ
เออ อย่ามีดทิมนะแข็งด้วย
ไหนดูสิ
อย่ามีดทิมมีดเก็บเห็ด
นี่
นี่ เห็นไหมดอกบานล่ะ
มาเก็บแต่สาวนะเนาะ
ได้แห้งๆ
มีอีกไหม ไม่แค่นี้นะ
เข้าป่ายูคาหน่อย ก็มาเข้าป่ายูคาอนุรักษ์อีกรอบหนึ่งอ่ะนี่ป่าอนุรักษ์ก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ หายาก พายายหนามาดู ป่าที่เก็บก็ยายเหมียวมานี่ หลงตาเขาเหลือดอกหนึ่ง แห้งๆมาวะ เห็นไหม
ไหนมีดอกเดียวนี่นะ
เออ
โอ้ดอกเดียวก็เอาขอให้มันมี
<laughs>
โอ้ยแห้งแล้ว
แห้งกันนะ
มันแดดเนาะ มันก็เห็นละ
ถ้าแม่มาวันแรกๆมันจะสนุกมาก แล้วแม่จะตื่นตาตื่นใจ หลาย
ติดแต่งานแต่งานอะไรนักวาย คือมีแต่ไปคุดปูก็ไม่ได้คุดดิเขาสั่งทีเล็กอีกต้องเอาเงินเขาก่อน วันอื่นเขาก็ไม่สั่งเขาเนาะ
ถามว่าดอกใหญ่เกือบเหยียบเลย หากินข้างถนนนั่นแหละ แต่แม่ไม่มีคนเห็นนี่
โอ้ ขี้ดินทรายเต็มเลย
อย่ายกขึ้นมาเอานี่ปัด
เขี่ยติด ปัดก็ไม่ออกดอกดินทรายนั่นเอง โอ้มียังมีจัก หายเนาะ
ได้หลายนะ
โอ้ก็ติดถนนมันก็ออก
ที่ถนนคนมองขามไงแม่ คนเขาไม่มองแบบหนูไง
ถนนก็ออก
คนเขาไม่มาหากินแบบหนูไงหามองหาทุกอย่าง ก็ไอ้ยังมองนี่แหละรู้ว่าเฮ็ดออกตรงไหนไง มาป่าใหม่อีกรอบแล้ว เราเข้าหลายป่าเหลือเกินวันนี้ <laughs> มีร้อยคนเคลียร์ได้แม่
เขาได้เลยเขาร้อยเขีย ไปจักดอกตรง
3 ดอก มีรถปิกอัพจอดด้วยตรงนั้น
นี่เราเขาแหลกเล่นบนนั่งกินข้าวกัน
เขาเข้าหลาย วันแล้วแต่ว่า หนูไม่ได้มาทางนี้หนูเก็บอีกทางหนึ่งที่มันมีอ่ะ
ไหนแม่ว่ามีดอก
เห็นแวบๆแถวนี้นู่น
เก็บเดินเหยียบนะ
ไม่ใช่ หายาก
นี่ก็เป็นหนองน้ำเลย
มันอื่นๆเนี่ย นี่แค่ค้างแม่นี่ ตรงไหนมันอื่นมันออกตรงนั้น
ดูตะไคร้กระเป๋าใกล้ๆนี่ โอ้กำลังตุ่มเลยออกมาอีกก็ได้อีกด้วยเนาะ
มาอะไรอีกนะแห้งหมดละ หลายไหมแม่
สองดอก
นี่โอ้สองดอกตรงไหนสี
นี่ทีนี่
สี่ดอก
ได้ตรงนี้ดอกหนึ่ง
นี่น่ะสี่ดอกในมือแม่นี่น่ะ
โอ้
<laughs> สี่ไหมล่ะ
เจองี้แล้วหลายหยุ่มเนาะ
ถ้าแม่มาตอนที่เขาหากันใหม่ๆนะแม่จะอุ้ย
ติดดูช่างเขาทำบ้านเด็กใจไม่อยู่ไม่ยั้งเลยแหละ
ใจไม่อยู่ใจอยู่ก็เสือใจอยู่ก็เฮ็ดเนี่ย
มันไม่เพิ่มอย่างนี้ แสดงว่าเขามาเห็นร่องรอยเขา
นี่แม่ตุ้มๆนี่ เห็นยังเห็นยัง มือจับยังไม่เห็นอีกมืออีกสัมผัสไม่เห็นอีกโอ้
โอ แม่เอ๋ย
้
น้อยก็ยังมองเห็นเนาะ เอามืองมหากิ โอ้โหตามันไม่น่าเนาะ
เอาสายตาหาเฮ็ดนะ
เห็นมันก็หนาเดินอยากเดินเลยแบบเนาะ
จะเดินอีกนี่โอ้โห
อ๋อโงย
งวยเลย
<laughs> ยังไม่เก็บเลยโงยเลย มันเห็นเรื่อยๆมันก็หนาเพลินแล้วเนาะนานนี่จะเห็นเนาะ
โอ้ไปทางนู้นขับไปทางนู้น
มันอยู่ในป่าละเมาะนี่ก็ดีได้
ก็บอกว่าถ้าแม่เก็บเร็วแบบแม่น่ะจะได้หลาย
ตามันก็มองเห็นเนาะ
ฉันเก็บช้า มันอยู่ในป่าละหมอกก็มองเห็นเนาะ <laughs> นี่นะป
นี่อ๋อหัวมันนี่
ก็เห็นนี่ ก็ฉันเห็นนี่เอง
อ๋อ หัวหักเลย
ก็ฉันนั่งล้อแม่เนี่ยฉันเห็นตรงนี้น่ะ
หัวหักเลยอ๋อ
นู่น เออนั่นแหละดอกนึง
ลืมดูป่าละเมาะตรงนั้น
ไหน
ที่แม่ขายที่แรก
ป่าละเมาะ ทางนี้ทางนี้ค่ะทางนู่น
นะ
ค่ะทางนู้น
โอ้ มันแดงเนาะ หัวแดงคือใบไม้เนาะ
มองยากมองยาก
มองยากตาเด็กน้อยแต่เห็นตาอย่างแม่เห็นดอก ตาอายุ70
เจอไหมเจอไหม เฮ็ดรอคนเด้อเฮ็ดรอคน
เดินเหยียบนะไม่บอกแม่
เฮ็ดรอ เฮ็ดรอคนได้เฮ็ด
นี่เก็บถากถากกันนี่จังเมื่อไรจะเต็มเข่งนี่
แล้วเขาเก็บได้ไป10เข่ง
โอ้กำลังตุ่มมาอีกก็ได้อีกได้อ๋อนี่ เนาะ
ไม่ได้อีกยังไงบอกฝนไม่ตกมันก็แห้งแล้ว
ใบไม้ หลุด หาเพื่อนอีกอ่ะ หัวโผล่ขึ้นมาเลย
ยายหนาเจอดอกตูม
เอามาที่นี่ก็ได้
เขาตาดีกันเนาะ
เพิ่งจะดีนี่แหละ วางจะมาอีกเนาะ
ปุ๋ยหมากหมามัน
เมื่อไรจะวางอีกโอ้ย
แห้งๆ ไม่ต้องตากแล้วนะ <laughs> ไม่ต้องตากแดดนะ
กี่โลกี่โลกิน
แห้งแล้ว เกี่ยว
กี่โลกินยำตายคนหนึ่งหาเห็ดคนจะทำยำโล
อู้ยาวกี่เม็ดเดียว
หูสิงโอ้จงอางไอ้สิงเนี่ย
หูสิงนี่ ไง
ลอกคราบ
หลอกขาบยาวเกิน
ทำไมไม่ต้องลอกคราบได้นะ
คนลอกขาบเนี่ย
คนลอกคราบได้
เห็นไหม
มัน
มดแดง มดแดงกัด มุดพากันมุดมดแดง
โอ้มดแดงไปซูนตรงไหนมดแดงกัด
ศูนย์เหมือนกันเมื่อกี้นี่
แม่ก็มดแดงจะถูกกันเอาล่ะ อู้มันกัดแล้วมันเยี่ยวหลุด แสบ จับต้นมะกรูด
<laughs> เห็นคนละทาง <laughs> ยายหนาเห็นทางหนึ่งลูกเห็นทางหนึ่ง
ว่าเห็นแต่บอนเดียวกัน
ไม่ใช่คนละบอน
เห็นนี่ก็พอมีแรงนะเว้ยนานๆเห็นที่ไหน
เอา
เขาขายแพงจะไปว่าเขาเลยเนาะ กว่าจะหาได้แต่ละดอก
ก็จะหาได้แต่ละดอก
ไหนนะเขามือเห็นเลย
เลื่อนมา
โอ้ ดอกเดียว
ดอกเดียวตรงไหนตะกร้าวางทับเอาไว้นะ ขยับ
ไหน
เห็นไหม
โอ้ อ่ะ โอ้มันอยู่ก็ติดต้นไม้เว้ย
เอา
ถ้าฝนตกมันจะเลอะไหมนี่
เลอะ
เลอะดินทรายเนาะ ก็ไปล้างน้ำมันก็สะอาดแล้วเนาะ ใช่ดอกนี้
ใช่เห็นเหมือนกันเนาะ
ว่าจะเดินเหยียบหัวเห็ดอะไร
<laughs>
เอามือปัดเอา
เอา แล้วเห็นแล้ว
ไหนแม่เดินเหยียบนะ
มาทางนี้ อยู่ที่ใต้ต้นอันนี้ เห็นไหม
เขาจะเดินเหยียบโอ้
ไม่ใช่
ตามันก็ดีกันเนาะ
เอาหาเห็ดก็ต้องตาดีๆนะเนาะ
ได้ไปหลายดอกเลย จะกลับบ้านเลย
กลับบ้านดอกสวยด้วยนะ
หมดแรงเลย
หมดแรง เดินแต่ไม่มีดิเปิดไม่มีมันก็เหนื่อยดิถ้าเดินมีนะโอ้ยถึงไหนถึงกันเนาะ
ถ้ามีไม่เหนื่อยหรอก มีเพื่อนอีกไหมนี่
ไม่มีนี่ นี่
กำลังมองหาเพื่อนอยู่ มันกำลังขึ้นนะเนาะ
โอ้ยตรงหน้าแม่ กับ
กำลังตุ่ม
ตรงตีนแม่อันหนึ่ง
จะเหยียบตรงนี้
เออ นี่อ่ะ <laughs> เกือบเลยฉันก็ไม่เห็นหรอก่เด
โอ้โห แม จะเหยียบเนาะ
ฉันไม่อยากเห็น
มองไปแต่ไกลๆ มาอยู่ก็นี่โปรตีนนี่เอง
ขำ
มันไม่บอก
นู่นข้างในนู่น ข้างไหน เขาไม่ได้ลงตาเขาหรอกเขาไม่มีใครเข่า
นี่
เขามัวแต่ไปข้างในกันหมด
ต้องรถไถนา
เขาก็มาหาเห็ดมันแม่นี่แหละ เห็นนี่ยัง
ยัง
ข้างใต้นี่นี่ ขวามือนี่ ใต้ต้นน่ะ
โอ้โหอยู่ในหลืบมันก็เห็นเนาะ สองดอก ไม่ใช่ดอกเดียว
นี่นี่ข้างนี้อีกดอกบานๆนี่ โอ้ย
ก็เดินไปเลยรถเนาะ
เขาไปเตลิดไปเข้าป่าในหมดป่าไม้ได้หลาย ป่านี้มันเพิ่งงอก ตะกร้า แม่ตะกร้าจะทับเปลี่ยนมุมอีกแก โอ้ย โดนเฮ็ดเด้อตะกร้าเบี่ยงไปเบี่ยงมานี่นะกลัวจะโดนเฮ็ดอันนี้นะ แม่เห็นยัง
เห็นแล้ว
แม่เบี่ยงตะกร้าไปตะกร้ามาฉันก็กลัวแม่เบี่ยงใส่
โอ้กำลังตุ่มเนี่ย
ก็มันกระดักแรงเลย ทำไมมันกระดักแรงเนี่ยนะมันอุ้ย อย่างงามมึงเลยเนาะ
กำลังตุ่ม
ดินแห้งอย่างนี้คนก็หาทุกวัน
คนก็ชอบกินเนาะถ้าไม่กินเขาก็หาขายได้เงิน โลละ60 บาทเอง
หากินยากนะ นี่จะเหยียบไปเนี่ย
ตุ่มนี่
ไหน
ไม่ตา
อู้ตาดีกันเนาะ
เกือบเหยียบหัวเห็ดเนี่ย
รถพ่วงมาอีกคันหนึ่งแล้ว
ไปป่าไหนกันนะเนาะ
ป่าไหนกัน
ไปเก็บดู
ป่าไออนุรักษ์เขาหลายพูด ถ้าบอกอนุรักษ์นี่จักอนุรักษ์ไหนอนุรักษ์ไหน
โอ้ยมันแม่ก็รู้แต่ติดทางนี่เลย
นะ
เคยมาแต่แค่ตรงนี้ หาเห็ดเพาะ ยายเหมียวโทรตามก็ยังรู้
ดอกเดียวเองเนี่ย
มีแค่นี้
หาได้ดิ
ได้ตรงนี้ ไม่มีเพื่อนนะ นี่เหรอ
ดอกกำลังงามเนาะแต่เสียดายมันแห้ง
กำลังงมหา งมกลางหัวมันไม่ใช่
เหยียบ ยายหนาเหยียบเห็ด
เออ
โอ้ยลูกกำลังออกเนาะ
เปิด แม่เหยียบหัวเปิงเลยตรงนี้
นี่
เห็นตรงนี้แต่ตีนเหยียบตรงนั้น หาเพื่อนอีกที อยากมาอีกทีเนาะ
เนี่ยมาทำไมแล้วมันแห้งหมดแล้ว ผลใหม่ๆพอคือ
แถวต้องไม่งอกวะ ทางภูเขา
เห็น
นิดหนึ่งก็เห็นเนาะ
หน้าตาดี
โอ้โห
กลับบ้านไม่ยังไม่ค่อยมีนะ
ใคร
กลับบ้านเถอะ
อยากหาอีกก่อนละคือมันเห็น
เนี่ย ไม่ค่อยได้เลยได้นิดเดียวอ่ะเนี่ย เฮ็ดก็แห้ง
มาตั้งแต่หลายด้วยนี่
นี่ ไปหลายป่าเอาสักเกณฑ์ไป ไหนอู้ ไปหลายป่าพูด รถปิกอัพกับเขาก็หลายกันจ้ะ ตาดีกันเนาะเห็นไหมนี่
โอ้นี่ในกอนี่
อ้าวหนูเห็นในกอได้ไหมเห็นในนี่นี่
เห็นตรงนี้เห็นตรงนี้
หนูเห็นในกออู้ดอกงามกันนะ
อะไรกินตูดมันนะ
อะไรกัดทากนี่
แจ็คผ่านอะไรแล้วไม่เห็นตัวมัน
สวยกันเนาะดอกนี้เนาะ มันให้ความชื่นเด้ หนูเห็นในนี่ ไม่เห็นดอกหนึ่ง
เห็นตรงนี้ หาอีก หาเพื่อนอีก ดินมันชื้นเนาะตรงนี้เนาะ ดอกสองดอก เห็นดอกเดียวกับสองอีกตาลาย ลูกหลงก็กินเป็นคือกันเนาะ
ที่บอกกินนะ ไม่เอาต้มเอาสดๆ เอาไปต้มเอง <laughs> มีแต่ดอกงามๆแถบนี่
นึกไว้ถูกหัวโลนมันแหละ แต่เห็นนี่ก็ไม่อยากกลับบ้านหรอกแต่ก็ห่วงรถห่วงเช็ดรถ
อ้าว ถ้าเขาจอดก็ได้ยินเสียงรถจอดอ่ะแหละ ไหน โอ้ อยากกลับบ้านแล้วเนาะที่นี่
ไม่อยากกลับดอกมันห่วงเฮ็ดก็เขาเอาเฮ็ดไป
ทำไมไม่หิวมาพร้อมเหมือนกัน นักอีกแหละ
มาขับรถเขาไหนก็ไม่ขับเว้ย เอาไว้ก็ทางเว้ย
เข้าไปในตรงไหนไม่มี มันเข้าไม่ได้
อะไรแล้วนี่
เฮ็ดเหี่ยว
เหี่ยว
ทั้งนู้นอีก ตีน
อ่ะ ตีนก็เหยียบ
ฮะ
โอ้ย
โอ้ บ้านนี่ไปนู่น กลับมาคืนอีก
ไกลเกิน รถก็มา เออ ได้ไหมน่า
โอ้ นี่เพิ่งเข้ามา
อยู่ไหนเนี่ย
ไหน
หน้า
อยู่ช่องกลุ่มนี่แหละ
ทำไมคือมาหาหลังเขาเหรอ
โอ้ ไปตลาดมา
เขาหาได้ตั้งหลายวันกันนะ
มาไหนไม่ทันเขาสักวันหรอก
มัวแต่ไปธุระ
นั่นแหละ ก็มือนั่นนะ
แค่นี้น่าหลาย
เอา มันก็มันหลายแล้ว มันอยู่ซุมเดียวกันนี่ ห้าดอกอันนี้แม่นี่ แม่ดูไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลายไหมล่ะ
หาอีก
ห่วงรถเดี๋ยวนี้
ไป
ห่วงรถเดี๋ยวนี้
ไปรถขับรถเข้ามาทางในๆ ไปหากันอีก
ว่าจะกลับบ้านไม่กลับอีกจ้ะ ถ่าย <laughs> ยายหนาชวนมาอีก เอาอีก ไม่น่าเหี่ยวเลยเนาะ เออ เก็บเห็ด แห้งๆ สีม่วงงามเกิน ถ้าฝนตกมานะ โอ้ย เกาะจะงามกันนี่ สงสารเกาะแก แห้งหมด ยุงหลายก็หลาย เฮ้ย เนี่ย อ่อนๆ โอเคครับ ได้หนึ่งดอก
ต้นน้ำจะไม่เห็นมัน
มันสายแล้วมันก็แยงตา ทีนี้ก็ หามันไม่เจอ
นี่ อยู่กับตีนนี่เอง
ไหน หนูเห็นตรงไหนดอกหนึ่งเธอเนี่ย นี่ โอ้ นี่สองดอก
ไม่อยากกลับบ้านนี่เพราะอะไรนี่
เพราะอะไร
ห่วงเห็ดกลัวเขาลักเห็ดบนรถ
เออ <laughs> เห็ดได้นิดเดียว ห่วงเห็ด
กลัวเขาลักเห็ดบนรถ ไหนเนี่ย
อ่ะ
เก็บแล้วนี่
เก็บแล้ว กลับบ้านเธอยังไง
เอาเห็ดไปก็รถห่วงเห็ด
ไปลาท่านผู้ชมกลับบ้าน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จับแค่นี้แหละ
<laughs>